สวัสดีครับ สวัสดี มือบรรยากาศดีเนาะครับ มื้อนี้ฝนตก นะครับ ผมกับสิพาพี่น้อง มาเฮ็ด อาหารไก่ครับ อาหารไก่พันธุ์ไข่เนาะครับอาจเป็นอาหารเสริม สูตรผมก็จำมาจาก ในเน็ตครับ ผมไปเบิ่งมานะครับว่าก็มาหาอุปกรณ์ เพื่อเฮ็ดนะครับ เพื่อลดต้นทุนเพราะว่า ผมเลี้ยงไก่บ่หลาย มันก็ ซอยกับ ทุน รายจ่ายไปได้หลายเติบนะครับแต่สิมา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ่ะเริ่มต้นขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะไปตัด ต้นกล้วยมานะครับ อันนี้เอามาหั่นเป็นท่อนแล้ว หลังจากที่ตัดต้นกล้วยมาแล้วเราก็จะมา ซอยย่อยนะครับ เพราะว่า เราบ่มีเครื่องบดสับ เพราะว่าเราเป็นการเลี้ยงจำนวนน้อยเราก็ใส่จำนวนบ่หลายเราก็ ซอยเอาเองก็ได้ นะ ผมก็ซอยมาสักพักหนึ่งแล้วครับอ่ะต้นหนึ่งเหลืออยู่ซ้ำนี้อ่ะสิมา หลังจากที่ แบ่งเป็นส่วนแล้วนะครับ เราก็จะมา ย่อยรอบแรกก็คือเฮ็ดให้มันเป็นเส้นจังซี่เพราะว่าเพื่อเราจะซอยเป็นรอบแรกซอยอ่าเป็นท่อนหน่อยๆนะครับ ที่นี่หลังจากที่ เฮ็ดจังซี่แล้วปุ๊บเราก็จะมาซอยย่อย เป็นจังซี่นะครับ นี่นะครับ จะซอยไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวผมจะ มา เฮ็ดขั้นตอนการซอยให้เบิ่งนะครับ ก่อนอื่นเฮาก็สิ ตัดครึ่งนะครับเป็นหยังคือตัดครึ่งเพื่อให้มันได้ขนาดที่พอเหมาะบ่ยาวเกินไปนะครับเวลาเราหั่นเราก็จะได้ง่ายแน่ ครับในซอยเราก็จะ จับขนาดมือพอดีมือนะครับ อ่า หลังจากที่ได้ประมาณนี้นะครับแบ่งแบ่งครึ่งกะเอาครับบ่ต้องเอา บรรทัดวัดปานนั้นนะครับแล้วเราก็สิมา แบ่งส่วน เอาย่อยไปเรื่อยๆนะครับแบ่งส่วนไปเรื่อย ผมก็แบ่งประมาณนี้ครับผม แล้วตัวนี้เอาไว้ก่อน จะมาแบ่ง ย่อยเป็นเส้นลงไปอีกนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ อ่าหลังจากที่ได้ เส้นย่อยๆแล้วเราก็จะมา อ่า ตัด หั่นลงอีกนะครับซอยลงอีก ให้ได้ อันหน่อย ถ้าเป็นภาษาภาคกลางเพิ่นว่า หั่นลูกเต๋านะครับ ก็จะ เอามาประมาณ กำมือหนึ่งครับผมเราก็จะ ค่อยไป นะครับตัดขาด นะครับ ก็จะ เป็น แนวเดียวกันกับการที่เขาใส่เครื่องบดสับนะครับแต่ว่าอันนั้นเครื่องบดสับผมไปเบิ่งแล้วราคาก็อยู่ ถือๆก็สามสี่พันนะครับ ซึ่ง ถามว่าจำเป็นบ่ มันก็บ่จำเป็นขนาดนั้นนะครับมันก็จะซอยทุนแรงเฮาซื่อๆนะครับเนี่ยเฮาก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าส่วนที่หนึ่ง ก็จะได้ เป็นประมาณนี้ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรา ซอยซับมาแล้ว พร้อมที่จะ ไปดำเนินการในขั้นต่อไปขั้นต่อไปนะครับ เราก็สิเอากล้วยที่เราซับนี่ ไปหมักนะครับหมักกับ เอ่อน้ำหมัก จุลินทรีย์นะครับ เพื่อให้มันนุ่มลงแล้วก็เพื่อให้เพิ่มจุลินทรีย์ใน อาหารถามว่าจุลินทรีย์มีประโยชน์อีหยังเอ่อผมไปเบิ่งแล้วมันจะซอยย่อยอาหารแล้วก็ซอย เอ่อให้สภาพท้องของไก่นี่ดีขึ้น อันนั้นก็คืออ่านมาเนาะครับแต่บ่ฮู้ว่า อันนั้น สิมีประโยชน์ต่อแต่ละแต่ละโตส่ำใดแต่ว่าก็ เพิ่มไปตามอ่า ที่ ผู้เลี้ยงก่อนพาเฮ็ดนะครับ อ่าครับผมเฮาก็สิมาเบิ่งขั้นตอนการหมักนะครับแต่ก่อนที่เบิ่งขั้นตอนการหมักนี่ให้เบิ่ง ไอ้ที่ผม หมักไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ผมหมักใส่ หัวเสือจุลินทรีย์ไว้นะครับ เพื่อซอยย่อยในอาหารซอยให้มันนุ่มขึ้น นะครับ นี่นะครับก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้ผมก็จะให้เฮ็ดกิน มื้อนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนี่ผมก็สิเอาไปหมักไว้ซึ่งผมคำนวณว่ามันน่าจะใส่ได้ประมาณอาทิตย์ นะครับเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมที่ผมหมักไว้ เบิดพอดีนะครับ ก็ เราก็สิเอาน้ำมันไปนำจักหน่อยนะครับเพื่อ ขั้นตอนผสมเดี๋ยวขั้นตอนผสมเราก็จะไปเบิ่งหลังจากนี้นะครับ อ่าครับผมเฮาก็สิมาเบิ่งขั้นตอนการหมักนะครับแต่ก่อนที่เบิ่งขั้นตอนการหมักนี่ให้เบิ่ง ไอ้ที่ผม หมักไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ผมหมักใส่ หัวเสือจุลินทรีย์ไว้นะครับ เพื่อซอยย่อยในอาหารซอยให้มันนุ่มขึ้น นะครับ นี่นะครับก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้ผมก็จะให้เฮ็ดกิน มื้อนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนี่ผมก็สิเอาไปหมักไว้ซึ่งผมคำนวณว่ามันน่าจะใส่ได้ประมาณอาทิตย์ นะครับเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมที่ผมหมักไว้ เบิดพอดีนะครับ ก็ เราก็สิเอาน้ำมันไปนำจักหน่อยนะครับเพื่อ ขั้นตอนผสม เอาขั้นตอนในการหมักนะครับก็บ่บ่ยากจักเม็ดครับเราก็มีน้ำอยู่แล้วนะครับหัวเชื้อเก่าเราก็เอาไอ้กล้วยที่เราสับนี่ ลงไปเลย เอ่อเพิ่นบอกว่าหมักไว้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ เจ็ดมื้อแปดมื้อเนาะเฮาจังมาเริ่มใส่อีก เพราะฉะนั้นเฮาก็สิมีสำรองนะครับเพื่อไปเรื่อยหรือถ้าเฮาบ่หมักนะครับ บ่หมักได้บ่บ่หมักก็ได้ครับใส่เป็นกล้วยสดเลยก็ได้เพิ่นก็กินคือกันก็ดีคือกันอ่าเฮาก็เอาน้ำ น้ำหมักนี่ไปผสม นะครับไปผสมแทน โดยบ่ต้องหมัก ก็จะได้เป็น รับสารอาหารซ้ำกันนะครับแต่ว่ากล้วยนี่ ถ้าเป็นกล้วยแก่แน่เปลือกแก่แน่ก็จะแข็งนะครับ แต่ว่าถามว่าเหลือบ่บ่เหลือจากมือครับ แข็งบ่แข็งกินเบิดครับผม นะครับหลังจากที่เอากล้วย เปลือกกล้วยซับ ต้นกล้วยซับ ลงไปแล้วนะครับเราก็คนเพื่อให้เพิ่นเขาน้ำเขาเนื้อนิดนึงครับ คนนะครับคนทิ้งไว้เลย แค่นี้เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับ อ้าว ต่อไปเราก็จะมา ผสม ส่วนอาหาร นะครับ สำหรับไก่ไก่สิบสองตัวนะครับไก่พันธุ์ไข่ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ กล้วยนะครับ เปลือกกล้วย เปลือกกล้วยที่ว่าเฮามัก ที่เหลือนะครับตะกี้แต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันมันคือสิเป็นตาบ่พอ ผมก็เลยเอาสดใส่น้ำ ต่อไปครับก็สิเป็น อันนี้ผมเอา พืชผักที่เฮาเหลือกินเนาะครับก็จะมีถั่วฝักยาวผักถั่วเฮาแล้วก็ ผักบุ้งนะครับอันนี้ผมเก็บมาเสริมครับผักบุ้งเฮาก็จะมา ซอยมาหั่นคือกันนะครับผักบุ้งบุ้งอิหยังก็ได้ครับ บุ้งจีนบุ้ง หน้าบุ้งบานเฮา นะครับเก็บมาจากไสก็ได้เพื่อ เสริมให้เพิ่น ต่อไปก็จะเป็น ข้าวนะครับอันนี้ผม สีให้เป็น ให้เขาไก่บ้านนำ ก็คือมีทั้ง ข้าวสารมี ปลายข้าวข้าวปลายแล้วก็ข้าวเปลือกนะครับ ต่อไปก็สิเป็น ห้ำนะครับ ห้ำนี่จะเป็นห้ำอ่อนห้ำแก่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นห้ำอ่อนก็จะ ดีกว่า หรือผมเข้าใจผิดกับโมโห <laughs> แต่ว่าผมเข้าใจว่ามันง่ายมันจะกินง่ายกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ที่เรากินแล้ว เราเอาไปตากแล้วก็มา ขยำขยำมาบดให้มันเละๆนะครับ เพื่ออีหยังเนาะครับอ่าไก่เพิ่นต้องการนั่น โปรตีนหลายนะครับ ไก่ไข่นี่ โปรตีนหลาย เฮาก็ต้องหาวิธีเสริมโปรตีน โปรตีนหลักๆก็คือจะพวกบวกเปลือกไข่เปลือกหอยก้างปลาปลาป่นนี่นะครับ แต่ว่าเฮาบ่มีปลาป่นบ่มีเปลือกหอยนะครับเฮาก็เป็นเปลือกไข่เพราะว่าเฮาซื้อไข่มากินเหลือเปลือกเฮาก็บ่ต้องถิ่มเนาะครับเฮาเก็บไว้เพื่อให้ไก่กิน อ่ะอันนี้ เป็นอาหารสำเร็จนะครับเฮาก็มาผสมน้ำ ให้หลายปานใดไก่ตัวหนึ่งกินอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ต่อวันต่อตัว ประมาณนั้นครับเท่าที่ผมไปอ่านเบิ่ง อ่ากับประมาณขีดกว่าๆนะครับ แต่ว่าผมให้กิน แล้วมื้อเช้ารอบเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบสายรอบแลง นะครับ ผมก็เลยใส่ ส่วนที่เหลือ นะครับ เมื่อ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อาหารไก่ อันนี้เป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมให้ไก่ เพื่อบ่ให้ เอ่อ เปลืองอาหารเฮาอ่าลดต้นทุนเฮา เพราะว่าเฮาบ่เน้น ไก่ไข่ที่จ๋าเลยเนาะครับเฮาก็ตามมีตามเกิดเฮาเพื่อ ไก่มันออกลูกออกไข่มาเฮาก็ จะได้มีไข่ไว้กินนะครับ ไว้ลดต้นทุน อ่ะอันหลังจากเฮาเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะไปให้อาหารไก่กันเนาะครับเนาะ อ่ะหลังจากที่เฮา ผสม ส่วนอาหารต่างๆเข้ากันแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาให้ไก่นะครับ นี่นะครับ พร้อมแล้วเพิ่นก็จะ มาถ่าแล้วครับนี่ ออดออดออดอยู่นี่ โอเคครับ หิวแห้งแล้วครับ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดสาแน่เนาะครับ อ่าก็จะให้เบิ่ง บรรยากาศนะครับ การกินของเพิ่นนะครับ อาหารที่เราผสมนะครับเราจะให้ ตั้งแต่ช่วง ประมาณ ผมผมให้อยู่สองเทื่อนะครับเพราะว่า เขา บอกว่าให้ ช่วงก่อนไก่ไข่นี่ก็คือ เป็นช่วงให้กินอาหารแบบ บ่จำกัดนะครับก็คือให้กินได้ตลอดปกติเพิ่นให้ใส่ไปเลยแต่ว่าผมให้สองเทื่อนะครับก็คือเที่ยงกับแลงส่วนรอบเช้านี่ผมให้เป็นอาหารเม็ดแบบสำเร็จ ก็คือบ่ได้ผสมนะครับตอนเช้าพอตอน เที่ยงกับตอนแลงมากก็คือจะให้ อาหารที่ผสมนะครับ ประกอบกันไปนะครับเป็นรอบเป็นรอบไป แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิได้ผลลัพธ์แบบใดต้องมาถ้าเบิ่งนะครับว่า สูตรนี้มันสิให้ผลดีบ่ อ่ะก็จะเบิ่งไปอีกสักพักหนึ่งครับผม ให้เพิ่นกินเบิ่งบรรยากาศเพิ่น แป๊บเดียวเริ่มบางแล้วครับทั้ง <laughs> กินน้ำแหน่เคลียร์น้ำแหน่ครับตามสัญชาตญาณเพิ่นคือเพิ่น ก็ถึงจะเป็นไก่พันธุ์ไข่แต่เพิ่นก็เป็นไก่เนาะครับเพิ่นก็จะเคลียร์ ที่เขาบอกคุยเคลียร์หากินนะครับ ถึงจะเป็นแต่อาหารอยู่ในถ้วยในจานแท้ๆก็ต้องเคลียร์ต้องคุยครับ อ่าลืมอธิบายเรื่องอาหารเนาะครับอ่า อาหารเพิ่นบอกว่าอาหารสำเร็จนะครับอาหารสำเร็จเพิ่นบอกว่าอ่า ไก่เนี่ยต้องการ อาหารที่มีโปรตีน เป็นส่วนประกอบประมาณ บ่น้อยกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เฮาก็ลองเลือกหาเอานะครับว่า อาหารสูตรใดแต่ว่าเพิ่นก็มีอาหารสำหรับไก่เพิ่นอยู่แต่ว่ามันก็แพงนะครับประมาณ สามร้อยกว่าสี่ร้อยหรือสี่ร้อยต้นๆนะครับก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ผู้ขายมันสิตั้งราคามามามาไว้นะครับ อ่าส่วน อาจจะ มีหลายเพจนะครับเพิ่นลงเป็น พวก อาหารอย่างอื่นแทนพวกอาหารเป็ดนะครับผมก็ยังบ่ทันได้ลองนะครับเดี๋ยวถ้าลองแล้วได้ผลจังไดผมก็จังสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ